ปีศาจทมิฬหรือว่าอสูรทมิฬ ตัวละครสายใบ้ สายควบคุม ที่หลายๆคนต่างตั้งคำถามว่า ตัวนี้เก่งจริงไหม ตัวนี้น่าเล่นจริงหรือเปล่า ควรปั้นหรือไม่ เดี๋ยววันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer จะพาไปเหลาให้ดูกันครับ เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์รีวิวตัวละครกับ ปีศาจทมิฬนะ หรือว่าเมิ่งเสินจีนะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ ประธานของโรงเรียน อ่า โรงเรียนราชวงศ์เทียนโตนะ คนนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวละครเก่งตัวนึงเลยนะ ถ้าพูดถึงสาย พี วี พี หลายๆคนก็น่าจะดูมาแบบที่จานดูมานี่แหละ ก็คือ พี วี พี อ่ะ แล้วควรใช้ยังไงอ่ะ ทักษะมีอะไรบ้าง เอาไป พี วี อี ได้ไหม เดี๋ยววันนี้เราไปดูเลยว่าทักษะต่างๆเนี่ย ขออนุญาตเรียกเขาว่าปู่ทมิฬแล้วกันนะ จะได้ฟังง่ายๆนะครับ ชื่อเขาอ่านยาก ไป ปู่ทมิฬเนี่ยเป็นสายควบคุมนะครับ ก็จะมีด้วยกันสองสายนั่นคืองูและแมงมุมเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่งของงูกันก่อนนะครับ วงแหวนวิญญาณที่หนึ่งรูปแบบงู ทักษะวิญญาณที่หนึ่งราตรีทมิฬนิรันดร์ สร้างความเสียหายให้กับศัตรู มีโอกาสนะครับ พื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบ้ศัตรูเป็นเวลาสองรอบ การถูกใบ้ก็คือศัตรูจะไม่สามารถใช้เกจพลังวิญญาณได้ โจมตีได้แค่การโจมตีธรรมดาเท่านั้น ทักษะ หนึ่ง สี่ จะใช้ไม่ได้นะครับ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปี ความเสียหายให้กับศัตรูที่ถูกควบคุมจากทักษะนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเราใช้ทักษะนี้กับศัตรูที่เขาถูกควบคุมอยู่ โดนสตันติดมือหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี การใช้ทักษะนี้ในครั้งแรกนะครับ จะลดเกจการใช้ลง ก็คือใช้แค่สองเกจเท่านั้นใน turn แรก หรือว่าการใช้ครั้งแรกนั่นเองนะครับ สองหมื่นห้าพัน ปี ความเสียหายให้กับศัตรูที่ถูกควบคุมเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น ปี เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดใบ้เนี่ย จะยับยั้งการฟื้นฟูเป็นเวลาสองรอบ หรือว่าห้ามฮิวนะครับ ในระดับวงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปี ซึ่งปลดล็อกที่หนึ่งดาวแดงเนี่ย ก็คือ skill เหมือนปีปีตรงครับ คือห้ามฮิว เหมาะกับการเอาไปตีต้นไม้นะ ถ้าใครมีถึงหนึ่งดาวแดงก็ ใส่วงแหวน ห้าหมื่น ปีกับทักษะที่หนึ่งแล้วก็ไปตีต้นไม้ ก็จะหมดปัญหาการที่ถูกต้นไม้ในการล่าวงแหวนวิญญาณฮิวเลือดตัวเองเยอะๆนะ อันนี้จะช่วยตัดไปได้ทันทีเลยนะครับ หนึ่งแสน ปีนะครับ เพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูที่ถูกควบคุมอยู่เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทักษะนี้ วงแหวนวิญญาณที่สองรูปแบบงู ทักษะวิญญาณที่สองทมิฬจุติฝันร้ายกัดกร่อนนะครับ ในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ย มอบบัฟพิเศษฝันร้ายให้กับศัตรูสองรอบ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ติดสถานะฝันร้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอลง detail ให้นิดนึงนะ สถานะฝันร้ายก็คือสถานะสถานะพิเศษนะครับ เมื่อศัตรูตัวนั้นน่ะ เมื่อมีการฆ่าศัตรูที่ติดฝันร้ายเนี่ย จะ stun ศัตรูทั้งหมดของฝ่ายตรงข้าม อ่ะ หลายๆคนเคยเจอนะ เอ้า ทำไมฆ่าตัวนี้แล้วทำไมทีมเราโดน stun ทั้งหมด ตอนที่เขามีปู่ทมิฬอยู่ฝั่งตรงข้าม แน่ จากทักษะนี้เลย เมื่อมีการฆ่าศัตรูที่ติดฝันร้ายอยู่ ศัตรูที่เหลือทั้งหมดจะติดสถานะ stun ทันทีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงก็ติดนะ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปี หากศัตรูที่ติดฝันร้ายถูกควบคุม ผล อ่า ความเสียหายจะเพิ่มเป็นสองเท่า สมมตินะครับว่าความเสียหายที่เขาได้รับเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขาดันติดควบคุม โดนติดมือติดอะไรต่างๆ จะถูกแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งมันเหมาะกับการที่ใช้ปู่ทมิฬเป็นตัวเสริม damage แล้วต้องมีควบคุมอีกตัวหนึ่ง ปั้นควบคุมสองตัว จะใช้ปู่ทมิฬและเล่นง่ายครับ ไม่เป็นภาระกับปู่ทมิฬเกินไป เพราะว่าทักษะต่างๆ ไม่มีมึน ไม่มีอะไร จะต้องมีคนเปิดให้ก่อนอ่ะ จะต้องทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะเสียก่อน เราจะเล่นง่ายขึ้นสำหรับปู่ทมิฬตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน ปี เอ๊ะ ถึงไหนละ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ ฝันร้ายจะลดความเร็วของเป้าหมายลง สามสิบ แต้ม สามสิบห้า แต้ม สี่สิบ แต้ม และ ห้าสิบ แต้ม ตามลำดับ สองหมื่นห้าพัน ปี ห้าหมื่น ปี และ หนึ่งแสน ปีครับ วงแหวนวิญญาณที่สามนะครับ รูปแบบงู ทักษะวิญญาณที่สาม ความมืดกลืนจิต โจมตีศัตรูมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐาน ลดผลการฟื้นฟูหรือว่าการฮิลศัตรูเนี่ย หนึ่งรอบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งต่อครึ่งครับ ที่เราโจมตีธรรมดาไปเนี่ย ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนตัดฮิล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบ หนึ่งพัน ปี ลดผลการฮิลลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น ปี สองหมื่นห้าพัน ปี เพิ่มระยะเวลาลดการฟื้นฟูหรือว่าลดการฮิลลงเนี่ย สองรอบจากปกติได้แค่รอบเดียว ห้าหมื่น ปี ลดผลการฟื้นฟู สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และห้า ลดผลการฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสน ปีครับ วงแหวนวิญญาณที่สี่ รูปแบบงู ทักษะวิญญาณที่สี่ เงาทมิฬจำแลงกาย ใช้ทักษะแปลงร่างหรือว่าจำแลงกายนะครับ ให้กับตัวเอง เป็นเวลาหนึ่งรอบ และความเสียหายที่ตอนจำแลงกายเนี่ย หรือว่าถูกแปลงร่างเป็นปีศาจทมิฬเนี่ย จะเพิ่มขึ้น แปดสิบเก้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยตอนที่ใช้ทักษะนี้ เหมือนกับเป็นสายโจมตีดีๆนี่เองนะครับ ทุกครั้งที่มีการใช้ทักษะในการต่อสู้จะลดคูลดาวน์ของทักษะนี้ลงหนึ่งรอบ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับทักษะพิเศษทำทักษะการแปลงร่างหรือว่าการจำแลงกาย การโจมตีโดยใช้ทักษะครั้งต่อไปจะเป็นแบบกลุ่ม ก็คือการโจมตีปกติของปู่ใบที่เป็นทักษะที่หนึ่งครับเนี่ย มันจะเป็นหนึ่งตัว มันคือการล็อกเป้าหมาย แต่ถ้าเราใช้ทักษะที่สี่ก่อน แล้วใช้ทักษะที่หนึ่ง มันจะโดนทุกตัวครับ เราจะใบ้ทุกตัวเลย มีโอกาสใบ้ทุกตัวได้ สบายเลยอะ คือเริ่มมา มันถึง มันถึงควรมีตัวที่เป็นสายควบคุมให้เราก่อนอะคือมีหัวอู่สตันให้เราก่อนรอบนึงก็ได้ รอบแรกเราก็ใช้บัฟแปะ อ่า จำแรงกายใช่ไหม รอบสองเราก็ใบ้ หลังจากที่เขาหายมึนแล้ว เขาก็โดนใบ้ต่อ เป็นไง หัวอู่หรือว่าใช้ถังซานก็ได้ครับ ตัวนี้คู่กับสายควบคุมตัวไหนก็ได้ ยิ่งคู่กันยิ่งอร่อย ผมแนะนำว่าเป็นถังซานหรือว่าหัวอู่ สองตัวนี้เหมาะมาก ปู่พิษก็ได้นะ ปู่พิษจะสตันให้เธอแรกก็ถือว่าโอเคครับ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปีเพิ่มพลังจิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ใช้ทักษะนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเลย หนึ่งหมื่น ปี สองหมื่นห้าพัน ปี และ ห้าหมื่น ปี หนึ่งแสน ปี เมื่อจบรอบแล้วมีศัตรูอย่างน้อย สาม ตัวถูกควบคุมอยู่ ทักษะนี้จะถูก reset cooldown ทันที สมมตินะครับว่า สาม ตัวถูกติดมึนอยู่อ่ะ ติดสถานะควบคุมต่างๆ ติดใบก็ได้ ติดอะไรก็ได้ครับ น่าจะเป็นติดควบคุมหลักๆก็คือติดมึนนะครับ ติดล็อกขาของถังซาน พันธนาการอ่ะ สามตัวขึ้นไป ทักษะนี้จะ cooldown ถูก reset เลย ก็คือใช้ได้อีกทันทีเลย จะไม่ต้องเสียเวลา cooldown นะครับ ไป เราพูดซะดิบดีขนาดนี้เราต้องไปทดลองใช้กันดูแล้วครับ อ่ะ แต่เนื่องด้วยว่า อ่า ทีมของจานเนี่ย เซิร์ฟไต้หวันจานเนี่ยจานไม่ได้ปั้นควบคุมไว้สองตัว ก็เลย ได้ใช้ควบคุมแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จัดทีมมาแบบนี้เลย นี่เราเปิดให้ก่อนเลยครับ
七宝真言，必胜！
ปู่ทมิฬก็ใช้ทักษะวิญญาณที่สี่ อ่ะ เดี๋ยวสโลว์ให้หน่อย ทักษะวิญญาณที่สี่ เงาทมิฬจำแลงกาย
深渊。
นี่ครับ โอ้ย ตีโคตรเจ็บเลย โอ้
你的影子已经背叛了你。
อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามตอนนี้นะครับ เรา ตีแค่ธรรมดาก็พอ
流转吧，
เร่งเทิร์นไปเลย
七宝光华。
อ่ะ ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง ราตรีทมิฬนิรันดร์ เห็นไหมครับ โดนทุกตัว
深渊。
นะครับ แล้วเขาติดมือเห็นไหม เพราะว่ามีตัวที่ติดฝันร้ายตายอยู่ อ่า ตัวที่ติดฝันร้ายเขาตายนะครับ แล้วก็จะใช้ทักษะแบบ อ่า เขาก็จะติดใบ อันนี้เราตีธรรมดาพอ อันนี้ไม่ต้องทดลองกับศัตรูที่เก่งมากหรอกครับ เพราะว่าเรามา test ให้ดู อ่ะเห็นไหม ตอนนี้เราเสียทักษะไปแล้วเห็นไหม เราไม่มีทักษะจำแลงกายแล้ว เวลาใช้ทักษะเนี่ยเห็นไหม โดนแค่ตัวเดียวครับ แอบ ถ้าเราไม่ใช้สี่ก่อนเราก็ได้แค่ตัวเดียว ใช้สี่ก่อนคุ้มกว่าครับ ปู่ทมิฬโจมตีธรรมดา แอบไม่ติดครับ มันมีโอกาสนะครับ การโจมตีธรรมดาเนี่ยมีโอกาสลดผลการฟื้นฟู อ่ะลองดูติดไหม โอ้ไม่ติดครับ โอกาสคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่โจมตีไปแล้วจะลดการฟื้นฟูมันจะเป็นรูปใบไม้ครับ แต่ว่ามันไม่ติดอ่ะนะทำไงได้ เป็นยังไงบ้างครับ สายดอกไม้แหมเห็นอย่างนี้ปู่ใบมีทั้งตัดฮิวมีทั้งใบนะ แล้วก็ สร้างความเสียหายแรงขึ้นจากบัฟตัวเองอีก เป็นสายควบคุมที่ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเหมาะกับการเป็นสายควบคุมเสริม เราควรมีสายควบคุมหลัก ใช้ถังซานย่าก็ได้หัวอู่ก็ได้อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสายแมงมุมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วงแหวนวิญญาณที่หนึ่งรูปแบบแมงมุมคลื่นปีศาจแหวกพิภพ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด ใช้ผู้หลงทางหนึ่งรอบกับเป้าหมาย บัฟพิเศษนะครับ ผู้หลงทาง เมื่อเป้าหมายที่ติด debuff พิเศษนี้ถูกโจมตีด้วยทักษะ จะสุ่มลด turn ศัตรูลง โดนดีดดีด turn ศัตรูให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ trigger ของความสามารถนี้จะใช้ได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง รอบเท่านั้น และจะสามารถใช้ได้ สอง รอบ debuff นี้ก็จะหายไปนะครับ ก็คือในรอบนั้นนะจนกว่ารอบเขาจะวนมา เขาจะโดนถีบ turn ไปแล้วไปได้แค่ครั้งเดียวครับ ต่อหนึ่งรอบนะ จนเมื่อวนๆ turn มาแล้ว เขาก็จะโอกาสโดนอีกหนึ่งครั้ง เมื่อครบสองครั้งแล้ว debuff นี้ก็จะหายไป มันเป็นแนวแบบ ตัด turn ศัตรูครับ ความสามารถนี้ อันดับวงแหวนวิญญาณ เพิ่มอัตราการลด turn เป็น สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบหกถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่น ปี สองหมื่นห้าพัน ปี หากลด turn ด้วยอ่าหากลด turn ศัตรูจนวนกลับมาด้านล่างสุด อ่ะสังเกตไหมครับว่าเวลาเราเร่ง turn จนเกินอ่ะ เร่ง turn จนศัตรูไปถึงบนบนปุ๊บย้อนกลับมาอยู่ข้างล่างคือ turn ศัตรูอ่ะ วนทับมาเราแล้วอ่ะ มันโดนลด turn จนโดนวนทับมานะครับ ศัตรูที่วนที่ลงอ่าที่วนมาน่ะอยู่ล่างสุดอ่ะจะถูกใบ้เป็นเวลาสองรอบ วงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปี ลด turn ศัตรูเพิ่มเป็น สิบแปดถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน ปีจะเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมมาตัด turn ศัตรูได้ดีนะ ความสามารถนี้นะครับ วงแหวนวิญญาณที่สองรูปแบบแมงมุม ภูตทมิฬ พลังอ่าพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตีจะได้รับ อ่า บัฟพิเศษวิญญาณภูตหนึ่งระดับ วิญญาณภูตคือเอฟเฟกต์พิเศษ ที่สามารถทับซ้อนได้สูงสุดคือ ถึงสิบระดับนะครับ หลังจากที่ครบสิบระดับแล้วการโจมตีปกติจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สตันมึนงงศัตรูเป้าหมายเป็นเวลาหนึ่งรอบ เมื่อเรามึนงงใส่เป้าหมายแล้ว จะถูกรีเซ็ตให้เป็นศูนย์ทันทีนับใหม่ครับ เมื่อถึงสิบเราก็โจมตีธรรมดาโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบ้นะครับ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปีเพิ่มโอกาสสตันศัตรูพื้นฐานเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่น ปี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นห้าพัน ปี ห้าหมื่น ปี การโจมตี ที่ได้รับอ่าจะได้รับวิญญาณภูตสองระดับนะครับ หนึ่งแสน ปีก็โอกาสสตันก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดแน่นอนนะ หลังจากที่เราเก็บครบสิบ วงแหวนวิญญาณที่สามรูปแบบแมงมุม ทักษะวิญญาณที่สามกระชากวิญญาณ การโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานใบ้ศัตรูเป็นเวลาหนึ่งรอบ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปี โจมอ่าโอกาสใบ้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่น ปี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นห้าพัน ปี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าหมื่น ปี หนึ่งแสน ปี เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดใบ้อยู่แล้ว มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐาน สตันศัตรูเป็นเวลาหนึ่งรอบ อืม ก็ถือว่าดีนะ ในการโจมตีธรรมดานะครับ ถ้าหากเขาติดใบ้อยู่แล้วก็โอกาสติดหมื่นห้าสิบก็น่าจะติดอยู่แล้วแหละ โอกาสตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอกาสเกมนี้ด้วย วงแหวนวิญญาณที่สี่รูปแบบแมงมุม ทักษะวิญญาณที่สี่ แก่นแท้แห่งปีศาจทมิฬ ลดความเสียหายศัตรูทั้งหมดลง ยี่สิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และคงอยู่จนจบการต่อสู้ เอฟเฟกต์นี้สามารถทับซ้อนได้สูงสุด สาม ครั้ง เป็น เป็นแนวแบบ เพิ่มความถึกลดความเสียหายนะครับ เป็นแนวแบบ ถึกๆบับๆหน่อยนะ ไม่เน้นตีแต่เน้นรับอันนี้ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปี ลดความเสียหาย อ่ะ ลดอัตราคีเป้าหมายลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี เมื่อมีศัตรูตาย รีเซ็ตทักษะนี้ทันที สองหมื่นห้าพัน ปี ลดอัตราคีเป้าหมาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าหมื่น ปี และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสน ปี ทำให้ศัตรูเนี่ยตีเบาเราเบาลงอะไรครับ ก็คือน่าจะ ลดความเสียหายเป้าหมายลงอ่ะ ทำให้ทีมเราเนี่ย ยืนได้นานขึ้น เพราะ อันนี้มันทำให้เป้าหมายฝั่งตรงข้าม ถูกควบคุมจากทักษะนี้ทันทีนะครับ ไปเทสการใช้ หวังว่าเราจะไหวนะครับ มา เร่งเทิร์นก่อนเลยครับ
七宝真言，必胜！
เราก็เร่งเทิร์นไปอีก
你的影子已经背叛了你。
ทักษะวิญญาณที่สี่แก่นแท้แห่งปีศาจทมิฬ
就万劫。
เห็นไหมครับ เขาจะโดนเราลดความเสียหาย คือเขาจะตีเราเบาลงนั่นแหละ เราก็ให้
流转吧，七宝光华，毁灭吧，毁灭吧！
อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ใช้ ตีธรรมดาไปก่อน เนี่ย คือ คือความจริงเขาตีเราแรงนะ แต่ที่เขาตีเราไม่แรงเพราะว่า ดูดิ เขาโดนลดความเสียหายจากทักษะเรา ปีศาจทมิฬสายควบคุมนี้เหมาะกับทีมแทงมากเลยนะ ใช้ได้อีกแล้ว มันทับซ้อนได้สูงสุดอีก ลองใช้อีกสิ แก่นแท้แห่งปีศาจทมิฬ โอ้โห เรียกได้ว่าตีเราไม่เข้าเลยครับ ความจริงเขาตีเราเข้านะ ด่านพวกนี้ปกติตีแรงนะครับ ถึงจะบางก็เหอะ เนี่ยแรงอยู่นะ แรงนะครับ แต่ว่าด้วยความสามารถของปู่พิษ ปู่พิษบอก เอ้ย ด้วยความสามารถของปู่ทมิฬเนี่ย ลดอัตราคีเขา แถมยังลดความเสียหายเขาอีก ทับซ้อนสูงสุดด้วยนะ ตอนนี้ อ่ะ เรามาลองใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งกันดู ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง คลื่นปีศาจแบกพิภพ
踏入深渊。
เชือก ทักษะนี้ก็ทำให้ศัตรูเนี่ย เมื่อเราใช้ทักษะใส่ศัตรูมีโอกาสที่ทำให้เขา
夜永风
ถูกตุ่มลดเทิร์น ตีธรรมดาเอาละกัน จึกจึกจึก ตีธรรมดาครับ ลดเทิร์น เนี่ยมันจะขึ้นทางขวาครับ ต้องดูทางขวา อ่ะ เราลองตีดู ปุ๊บ เห็นไหม มีคนเด้ง มีคนเด้งไปข้างบน คือเขาโดนลดเทิร์นครับ ตีอีก อ่า ตอนนี้ไม่ติดแล้ว มันจะขึ้นเนี่ยครับ ขึ้นเป็นเหมือนอะไรโดนแทงเนี่ย ลองตีดิ แอบโดนครับ โดน นี่ โอกาสติดมือเล็กน้อยแต่ก็ติดอ่ะ ตอนนี้เสียเย่ stack สิบสี่ แล้วมันเลยแรง แรงทะลุฟ้าไปแล้ว
万圣之念，
ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง
就万劫无复。
นี่ครับ มันเป็นแนวควบคุมจริงๆนะ วงแหวนที่เป็นกิเลนอ่ะ ก็คือทั้งลด turn ศัตรูทั้งทำให้เขาตีเบา เชียนี่ครับ เห็นไหม เธอเธอเขาเด้ง เด้งอีกไหม เอาเด้งไม่ได้แล้ว เพราะว่าเด้งได้ เด้งได้แค่รอบเดียวลืม แล้วก็เรา เราก็ลดความเสียหายศัตรูลง จุ่ม ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง ไม่เน้นแรงแต่เน้นปั่นป่วน แน่ติดใบอยู่ด้วยเห็นไหมเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปู่ทมิฬของเรา ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ถ้าใครมองข้ามไปเนี่ยพลาดเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ประโยชน์มันอาจจะไม่ได้แบบเหมาะกับการเอามาเล่น พี วี พี วี อี นะครับ เน้นไปทาง พี วี พี ซะมากกว่า โดย stat ของปู่เนี่ย ก็ไม่ต้องอัพหนึ่งครับ อัพสี่กับห้า ให้โอกาสติดใบเขาเยอะ อ่า ความเร็ว โอเค ที่เหลือก็ให้พลังจิตครับ ทำให้โอกาสที่เขาจะติดใบติดนู่นติดนี่จากเราเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราไปจัดวงแหวนดีกว่า สำหรับวงแหวนที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากสำหรับปู่นะ ยังไงยังไงหนึ่งก็หนึ่งก็เป็นงูครับ เราไม่ได้เล่นแนวถึกอะสมมุติว่าใครเล่นทีมถึกทีมถึกนะอ่ะเอาสองทีมนะ ทีมแรกนะครับ ฟังนะ ทีมแรกจะเป็นแนวเสริม damage ครับ นี่แนวเสริม damage งูงูแมงมุม งูครับ ถ้าเราอยากเล่นถึก ถึกถึกเลย หนึ่งเป็นแมงมุม สองแมงมุม แมงมุมล้วนครับ แมงมุมล้วนเนี่ยเหมาะมากกับทีมที่จะเอาไปถึก ถึกทน ตัวนี้ก็ไปตัดความเสียหาย ลดอัตราขี้เขาอีก เล่นลำบากครับ ถ้าเจอปู่โหดๆ ถ้าขึ้นสักหนึ่งดาวแดงสองดาวแดงนี่คือจัดจ้านเลย แต่สำหรับที่ผมชอบนะ ที่ตัวจานเองชอบนะครับ ตัวจานเองชอบแบบนี้ ชอบแบบแรงๆ เพราะว่าอันนี้เน้นกับทีมจบไวครับ วงแหวนที่แนะนำก็เป็นอ่าแมงมุมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแมงมุมที่ถ้าหากเราควบคุมฝั่งตรงข้ามจะบาดเจ็บเพิ่มขึ้น น่าจะใช่ จัดทีม เดี๋ยวลองไปเอา พี วี พี ให้ดูเลย จะสู้ฝั่งตรงข้ามได้แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันมันมันช้าไง คือปู่เนี่ยออกช้ากว่าเขาเนี่ย เราจะเล่น เราจะเล่นได้ยากเนี่ย มันควรมีหัวอู่ ควรปั้นแยกนะ เนี่ย ทีมแบบนี้ใช่ไหม เอาหัวอู่ใส่อีกตัวหนึ่ง หัวอู่เปิดตัน ปู่ก็บัฟตัวเอง จำแรงกายเสร็จ เทิร์นสองก็ให้ปู่จัดการตุ้มตามตุ้มตามไปได้เลย มา เราสู้กับคนที่พลังมากกว่าด้วย ไม่รู้จะไหวแค่ไหนนะครับ อันนี้ถือว่ามา test แล้วกันเนาะ ว่า พี วี พี เป็นยังไงบ้างนะครับ เขาสองดาวแดงค่อนข้างเยอะนะ นี่เสียเย่เขาก็สองดาวแดง <coughs>
看小爷我发威，火焰熊熊燃烧！看小爷我
turn แรกเราตีเขาไม่เข้าครับ เห็นไหมว่าเขามี
你的影子已七宝玉之心，
เขาเล่นปู่ทมิฬด้วยนะ แต่เขาแปลงร่างเหมือนเราเลย
火焰熊熊燃烧！
踏入深渊，毁灭
เขาฝั่งเขาเร็วมากอ่ะ
毁灭吧！
เราโดนใบ้ครับ อ่าลองดูลองดูว่าไหวไหม แล้วก็
踏入深渊，
ทมินจำแรงกาย เสร็จเราก็เร่งเทิร์นครับ
你逃得掉吗？魔狼风暴！
ปั่นไปเลย โอ้โห ถือว่าฝั่งเขาถึกมาก
恢复大香肠。
แถมฟื้นฟูเลือดแล้วด้วย คือตัวฝั่งเราด้อยกว่าฝั่งเขาอย่างเห็นได้ชัดเลย
地狱荒凉，留种吧！念心魔。
แล้วแถมใบหลงๆไม่หยุดเลย นี่ครับ มันจะใบทั้งหมดเห็นไหม
凤凰穿云击。
อันนี้ อันนี้ดาวเราสู้เขาไม่ได้ แล้วแถมปู่เราไม่ได้นั่นมา ลองหาใหม่ มา เทสกันอีกสักรอบหนึ่ง โอ้โห ดาวเขา ไหวปะเนี่ย คือถ้าเราโดนเปิดก่อนเนี่ยมันเล่นยากมากนะ
熊熊燃烧，火焰熊熊燃烧，
化为灰烬吧！
留种吧，七宝光还要挣扎吗？
七宝，风铃。
เราโดน เราเล่นยากครับในเทิร์นแรก ถ้าเราโดนตันอย่างนี้นะ เกลียดหัวอู่มากเนี่ย มันควรมีหัวอู่อ่ะ ปู่ ปู่มันจะเล่นยากครับ ถ้าไม่มีตัวที่เขาแบบเปิดให้เราก่อนอ่ะ
飞鸟连翅，化为灰烬吧！
เตะใบ
这就是万劫不复。狂风，永不停歇。
เห็นไหมครับเนี่ย มันโดนตัวแห่งความฝันมันทำให้ติดมึนครับ
你的影子已经背叛了你。
เวลาเขาโดนตัวอาที่ติดฝันร้ายตายอ่ะ เขาจะติดมึนนะครับ เราก็หน้าที่เก็บกวาดครับ
毁灭吧！毁灭吧！还要挣扎吗？
แล้วก็ให้ปีศาจทมิฬโชว์หน่อย เดี๋ยวไม่ได้โชว์
七宝光华。
ก็ติดใบคู่ไปเลย อ้าวไม่ได้ดิ เธอหมด หมดรอบไปแล้ว เอ้าไม่น่าเล่นเลย แพ้ได้เลยเนี่ย
你逃得掉？
เราเล่นอย่างเงี้ยเราแพ้ได้เลยเนี่ย ตีเลือดก่อนครับ โอเค บายไปก่อน
这
โอเค ติดด้วย
万劫不复。
อ้าวโอ้โห ถ้าอย่างงี้เรา เมื่อกี้มันไม่น่าเล่นอ่ะ ความจริงชนะนะ เราเล่นไปไงเมื่อกี้ เล่นให้ปู่ทมิฬเขาใช้ทักษะ เราถ้าเราเอาตัว damage ตีมันก็ตายไปแล้วอะ
踏入深渊，灰飞烟灭吧！
ติด
你逃得掉吗？
เล่นซะเยอะ โอเคบายไป โหแล้วตีแต่ ตัวนี้เรา
踏入深渊，飞沙狂焰。
นี่ ลองดูที่จะไหวไหม
七宝真言，必胜。
นี่ครับอันนี้ก็โดนคู่ละอืม
念心魔。
งูแต่ใบตัวเดียว เห็นไหมว่าเขาก็ใช้ทักษะไม่ได้ครับถ้าสมมติว่า มันมันได้ต่อเนื่องกว่านี้นะ
地狱荒凉，
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
正在奔向你的六合之中。
เมื่อกี้เราต้องยอมรับว่าปู่เราทีมเราเนี่ยดาวแดงมีแค่สองตัวเองเมื่อกี้เขาดาวกันเต็มเลยนะเราได้คราวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ
巧了。
ตัวนี้เหมาะกับการเอาไป เหมาะกับพวกหมาลมพวกสาย damage ที่แบบ เร็วๆอ่ะถังห้าวนะครับ เปิด ถังห้าวเปิดแรงๆปุ๊บถ้าเขามีคนตายแล้วคนที่เหลือเขาก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า ส่วนที่เหลือเขาจะติดมึนแน่นอนเพราะว่า ติดฝันร้ายไง เราไปตีตัวฝันร้ายตายปุ๊บตู้มถังห้าวก็มีเวลา reset หรือว่ามีเวลาตัวอื่นอย่างเออหลงเก็บคิวหรือว่าใครเก็บคิวก็ได้ เป็นตัวควบคุมที่ดีนะครับเล่นเป็นตัวเสริมอะ น่าจะเหมาะกับการเอาเป็นตัวควบคุมหลักๆเพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับมันมันมึนมันมีเงื่อนไขอะคือต้องติดใบก่อนถึงมึนอะไรเงี้ยมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ เอาตัวที่มึนมึนเพียวๆมึนดีๆอย่างถังซานหรือว่า อ่าหัวอู่ไปช่วยยืนคู่กันถือว่าโอเคมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ปู่ทมิฬถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้จานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่ของสนุกอ่าขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆระวังโควิด สิบเก้า กันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ